สวัสดีครับพบกับผมช่อง OK man tnt อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามีรถวิบากนะครับที่ผมได้ไปทำสีนะครับเนื่องจากยอดไลค์ครบถึงเป้านะครับผมเลยจะเอามาโชว์ในคลิปนี้นะครับผมก็วันนี้เราก็มาดูกันเลยว่าแล้วมันจะสวยอะไรขนาดไหนนะครับก็นี่ก็เป็นคร่าวๆในการทำสีรถของผมนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลย ก็เรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันนะครับผมนี่ก็ผมก็ได้ทำสีไปนะ ทำเป็นสีเทานะครับผมนี่ ก็จะเป็นรถวิบากหนึ่งต่อหก จากคลิปก่อนมันจะเป็นสีเหลืองนะซึ่งผมไม่ค่อยชอบนะครับผมก็ได้ไปทำสีใหม่ แล้วก็ได้ทำ repaint ตรงเครื่องยนต์ไปด้วยนะนี่ ถือว่าดีเลยนะ ถือว่า รถดูมีราคาขึ้นมาทันทีนะครับผม ไม่เหมือนกับของเล่นเลยนะ มันเหมือนกับของโชว์ไปแล้วตอนนี้ ล้อก็หมุนได้ปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากสีนะครับ ก็ถือว่าเป็น สีที่ค่อนข้างดีนะ ถือว่าดีนะผมว่า ทำไปแล้วก็รู้สึกว่าสวยขึ้นนะ ก็สำหรับไอเดียนี้ถ้าใครสนใจก็ลองไปซื้อมาทำดูนะครับผมก็ไม่ได้ ทำอะไรมากนะก็ทำแค่ fairing มันเป็นสีเทานะแล้วก็ลงกีวีตรงเครื่องให้มันดูแบบมี ลวดลายนะครับผมให้มันเหมือนเครื่องจริงๆนะ นี่ ใช้เล่นกับโมเดลหนึ่งต่อหกได้ไม่ต้องไปซื้อของจริงนะของจริงเป็นพันนะครับของหนึ่งต่อหกเนี่ยมอไซค์เนี่ยถือว่าแพงนะ เดี๋ยวผมเอาโมเดลหนึ่งต่อหกมานั่งดูดิ ครับผมเราก็จะเอาโมเดลหนึ่งต่อหกมานั่งดูนะ นี่ก็คือโมเดลหนึ่งต่อหกของผมนะครับผม ถือว่าหล่อเท่นะครับนี่ ถือว่าหล่อเท่ขึ้นมาในทันทีนะครับผม หลังจากที่เราได้เอามานั่งนะ ไอ้โมเดลหนึ่งต่อหกนี้ก็เป็นชุดผ้านะ ตอนนี้ผมเริ่มจะขยับเข้ามาเล่นพวกโมเดลชุดผ้านะตอนนี้ ก็ถือว่ามันสวยนะ นี่ มันดูแบบ มีมูลค่าครับพวกของแบบนี้นะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องผมเลยนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรต่อก็รอติดตามชมกันได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรขอบ๊ายบายเฮโย